สวัสดีครับพบกับผมสมาร์ทแลนด์นะครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้นะครับสามารถนะครับก็พาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ หลังจากที่เราเปิดขายบ้านสวนคลอง10นะครับผ่านมา 2 วันนะครับ วันนี้ก็เรายังปักหลักรอท่านลูกค้านะครับนี่ครับก็ยังมีน้องๆทีมงานนะครับ ปักหลักรออยู่นะครับ นี่ครับจะอยู่ยันถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ ครับน้องหมิวน้องชุนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพามาชมแปลงที่สวยนะครับ แปลงที่สวยแล้วก็เป็นแปลงที่ น่าเป็นจับจองเป็นเจ้าของนะครับ มาดูกันนะครับ โซนนี้แนะนำเลยนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดโซนนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าสวนนะครับ สวนตรงนี้นะครับเป็นสวน ที่ทางจัดสรรนะครับกันเป็นพื้นที่ของสนามเด็กเล่นนะครับ เป็นสวนนะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับ ก็สามารถที่จะทำกิจกรรมนะครับ หรือว่าออกกำลังกายได้นะครับ หรือว่ากลางวันนะครับ ก็มาผูกเปลนะครับ สบายๆเลยนะครับ นี่ครับก็เราจะกันเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ซึ่งเดิมทีผังจัดสรรตรงนี้นะครับ ก็ถูกกันไว้4บล็อก4โซนนะครับ ก็จะมีโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็พื้นที่ร่วม1ไร่นะครับ3งานกว่าๆนะครับ แล้วก็อีก1บล็อกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของถนนเมนเส้นกลางนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับนี่ครับ ก็สวยนะครับ เป็นมีพื้นที่สีเขียวในโครงการนะครับ แล้วก็ถนนนะครับ ถนนก็กว้างนะครับ นี่นะครับ ก็ ด้านข้างที่ติดแนวของสวนนะครับ ก็ร่วม50 เมตรนะครับ เดี๋ยวหันป้ายก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ร่วม50 เมตรนะครับ จาก3แยกนะครับ จาก3แยกมานะครับ ถึงตรงนี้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 นะครับ ถึงธงสีเหลืองนะครับ นี่ครับ ส่วนแปลงนะครับ แปลงที่สวยแปลงที่แนะนำก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับส่วนนี้นะครับ แปลงนี้ขายแล้วนะครับ ลูกค้าจับจองเป็นเรียบร้อยนะครับ แปลงนี้ A32 นะครับ ลูกค้าทำสัญญาเสร็จนะครับ นี่จะมีแปลงว่างตรงนี้นะครับ4แปลงนะครับ4แปลงที่อยู่หน้าสวนนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดนะครับ พลาดกับแปลงสวยๆแปลงนี้นะครับ นี่เลย A31 นะครับ A31 ขนาดมาที่ 62.5 ตารางวานะครับ ก็ถือว่าเป็นแปลงที่สวยนะครับ เป็นแปลงไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ A30 นะครับ นี่ นะครับ ก็ขนาดเท่ากันนะครับ ซื้อ2แปลงนะครับ ซื้อ2แปลงก็ได้พื้นที่อยู่ที่ 125 ตารางวานะครับ ก็เป็นแปลงที่สวยนะครับ ถ้า2แปลงนะครับ หน้ากว้างก็อยู่ที่ 24 เมตรนะครับ2แปลงนะครับ ด้านหลังก็ลึกไป ถึงหมุดตรงนู้นนะครับ ก็ลึกไป 21 เมตรนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็ A29 นะครับ A29 นะครับ ก็จะได้มุมพอดีนะครับ มุมของถนน มุมของสวนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับจากมุมนี้นะครับ จากมุมนี้นะครับ ก็จะได้มุมของสวนนะครับ ถึงเสาไฟตรงนี้นะครับนี่ครับ ส่วนแปลง 28 นะครับ แปลง 28 ก็จะอยู่ตรงสามแยกเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ นี่นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านที่อยากได้ลมโกรกๆนะครับ ตรงๆเลย ก็เลือกแปลง A28 ได้นะครับ ก็ราคาขายนะครับ ราคาขายโซนนี้นะครับ อยู่หน้าสวนนะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาหลักแสนนะครับ ก็เงื่อนไขก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนท่านที่สนใจเป็นด้านในนะครับ เรายังมีแปลงว่างเหลืออีกนะครับ ยังมีแปลงว่างนะครับ A1 A2 ก็ยังว่างอยู่นะครับ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 750,000 บาทนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมใช้งานนะครับที่นี่นะครับ มองจากไกลๆนะครับ ก็จะเห็นนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ A1 A2 แล้วก็ A10 A15 นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ A16 เป็นลูกค้าของคุณสามารถเองนะครับ ลูกค้าจะเข้ามาใช้ประโยชน์เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ A22 ถึง A25 นะครับ ก็เป็นลูกค้าของคุณสามารถนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณสามารถก็ดูแลตลอดนะครับ ยังดูแล take care กันนะครับ นี่ครับ แล้วก็โซนนี้นะครับ โซนหน้าสวนนะครับ ก็เข้าจากถนนเลียบคลองมานะครับ ก็ไม่ลึกมากนะครับ มีคนเดินวิ่งออกกำลังกายอยู่นะครับ ก็มาถึงตรงนี้ประมาณสัก500 เมตรนะครับ เข้ามาถึงตรงนี้500 เมตรนะครับ ถนนคอนกรีตกว้างอยู่ 12 เมตรนะครับ กว้างมากนะครับ ท่านสามารถที่จะออกกำลังกายนะครับ วิ่งออกกำลังกายได้ ปั่นจักรยานได้นะครับ ถนนเรียบมากนะครับ หรือว่าท่านต้องการแปลงใหญ่นะครับ ขนาดพื้นที่ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ แนะนำแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน A33 นะครับ ขนาดพื้นที่ 157 ตารางวานะครับ ก็เป็นแปลงที่สวยนะครับ ก็ถัดจาก A32 ไปนะครับ A32 ลูกค้าจับจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำสัญญาเสร็จนะครับ โปรโมชั่นพิเศษถึงวันที่ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ อีก 3 วันนะครับ โปรโมชั่นก็วางดาว 30,000 บาทนะครับ ต่อแปลงนะครับ ท่านก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้นะครับ หรือว่าท่านต้องการซื้อสดนะครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ หรือว่าอยากดาวเยอะๆนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการผ่อนต่อเดือนนะครับ ก็สามารถที่วางดาวได้สูงๆได้นะครับ นะครับ ก็โปรโมชั่นวางดาว 30,000 บาทนะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ หาคนที่มาจัดสรรแบบนี้นะครับ ให้ผ่อนแบบนี้นะครับ หายากนะครับ ผ่อนกับโครงการของเรานะครับ ผ่อนกับ บริษัทที่ดินสวย 88 นะครับ แปลงนี้นะครับ ก็จากหมุดนี้เลยนะครับ จากหมุดนี้นะครับ ก็มี นี่นะครับ มีเลขหมุดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้มั่นใจได้นะครับ ว่าที่ดินของเรานะครับ โครงการนี้มีโฉนดทุกแปลงนะครับ แปลงนี้ก็สวยนะครับ แปลงใหญ่ๆนะครับ ซื้อทำเป็นบ้านก็ยังได้เลยทำเป็นทาวน์โฮมนะครับ ก็ได้นะครับ ได้2หลัง3หลัง4หลังนะครับ นี่ครับ A33 นะครับ เป็นแปลงที่สวยนะครับ นู่นครับ จากธงแดงนู่นนะครับ จากธงแดงๆตรงนู้นนะครับ มาถึงธงส้มตรงนี้นะครับ นี่ครับพื้นที่ 157 ตารางวานะครับ ก็ดาวเพียง 30,000 บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนกับโครงการนะครับ ผ่อนขั้นต่ำต่อเดือนนะครับ ไม่น้อยกว่า 10,000 บาทนะครับ ท่านมีเยอะท่านก็จ่ายเยอะหมดไวนะครับ ก็โปะได้นะครับ ไม่ต้องรอถึง 36 งวดนะครับ ไม่ต้องรอถึง 3 ปีนะครับ บ้านสวนคลอง10นะครับอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ใกล้เทศบาล อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะครับ อยู่ใกล้ตลาดนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อที่คุณสามารถนะครับ 087-807-9350 นะครับ ด่วนๆนะครับ โปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ติดต่อคุณสามารถนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ